สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จินดาไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้ ผมจะชวนเพื่อนๆมารีวิวการซื้อของออนไลน์อีกแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปดูพร้อมกันเลยครับ ขออนุญาตปรับ อ่า มองเห็นไหมครับมองเห็นไหมครับอ่า โอเค นะครับ ของเพิ่งมามาส่งวันนี้นะครับ ตามสไตล์ของผมในการซื้อของนี่ก็ผมจะซื้อในช่วงราคา ราคาถูกราคาที่ลดลงนะครับ อันนี้ก็คือราคามันลดลงเหมือนกันผมเห็นว่าราคามันลดลงนะครับผมก็เลยซื้อนะครับ ของที่ผมซื้อ ก็ เป็นของที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับถ้าไม่ใช้ในครัวเรือนก็เอามาใช้สำหรับการถ่ายทำคลิปนะครับ เช่นอันนี้ผมก็ ใช้สำหรับการถ่ายทำคลิปนะครับ จะเป็นอะไรนั้นดูพร้อมกันเลยครับ ขออนุญาตแกะนะครับ เพิ่งมาถึงวันนี้สดๆร้อนๆ อืม อืม ขออนุญาตตัดเลยครับพี่น้องเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ การซื้อของออนไลน์มันก็จะมีข้อดีแบบนี้ครับก็คือ อมีคนมาส่งถึงบ้านโดยที่เราไม่ต้องไปเดินหาซื้อนะครับ เรามีแค่หน้าที่สั่งแล้วก็ จ่ายเงินให้เขาเท่านั้นเองครับแล้วเขาก็จะมีคนมาส่งให้เราถึงที่นะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาเดินหา <coughs> มันก็สะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงภาวะโควิดแบบนี้นะครับ เราไปไหนไม่ได้ไปยากนะครับ ไปไหนมาไหนทีก็ มีความเสี่ยง นะครับมีความเสี่ยงที่ อาจจะติดเชื้อนะครับ อ่าเป็นอะไรกันนะ เป็นอะไรกันนะเป็นอะไรกันนะ ขออนุญาตเอาถุงออกก่อน เป็นอะไรอ่ะ อ้าว อ๋ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องแกะ แอนพืดพืดพืดนี่ อ่านี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นชุดไมโครโฟนนั่นเองนะครับซื้อมาสำหรับถ่ายทำคลิปนะครับ ก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่าตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว อ่า บังบังเสียงเขาเรียกอะไรลด กันเสียงกันเสียงเข้าพวกลมพวกอะไรพวกนี้กันเสียงเข้านะครับ นี่ครับกันเสียงเข้า แล้วก็ มี สายไมโครโฟน มีไมโครโฟนนะครับมีไมโครโฟนมีสาย แล้วก็ มีขาตั้งนะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์ครบครันเลยนะครับและที่สำคัญก็คือตัวนี้ นะครับใช้ยังไงก็ไม่รู้แล้วผมก็ ไม่เคยใช้นะครับเห็นว่ามันราคาถูกแล้วเรามี ความจำเป็นต้องใช้มันนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้เขานะครับ ก็เลยลองซื้อมาดูว่ามันจะเป็นยังไงโดยเฉพาะภาวะในช่วงนี้เรา ไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับ มันก็ ต้องลองดูนะครับ โอเค ผมจะไม่ประกอบให้พี่น้องได้ดูนะครับ พาพี่เพื่อนๆมาดูเฉยๆว่า วันนี้ผมมาซื้อซื้ออะไรนะครับ ชิ้นนี้ผมจะไว้สำหรับ ถ่ายทำคลิปนะครับ ออยู่กับที่นะครับมันเหมาะกับการถ่ายทำคลิปอยู่กับที่ แต่ว่า จะถ่ายอะไรถ่ายตอนไหนก็รอติดตามคลิปหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องอขอบคุณพี่น้องอทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับหวังว่า คงได้รับความเมตตาจากพี่น้องด้วยดีเช่นนี้ ตลอดไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ